เสียงอ่านสมันตปสาทิกาแปลภาคที่หนึ่ง ตติยปราชิกวรรณนา เริ่ม หน้าที่ห้าร้อยสิบสอง ที่ ธัญญมาปโกหินาลิงปุเรตวา จริงอยู่ คนตวงข้าวเปลือก ตวงเต็มทนานแล้วบอกว่าหนึ่ง จึงเทลง เมื่อตวงเต็มอีก พบหยากเยื่อบางอย่าง เก็บมันทิ้งเสียจึงบอกว่าหนึ่ง หนึ่ง ในคำว่าสอง สอง เป็นต้นก็นัยยะนี้ กุลบุตรแม้นี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บรรดาลมหายใจเข้าและหายใจออก ส่วนใดปรากฏ พึงจับเอาส่วนนั้น แล้วพึงกำหนดลมที่กำลังผ่านไปผ่านไป ตั้งแต่ต้นว่าหนึ่ง หนึ่ง ไปจนถึงว่าสิบ สิบ เมื่อกุลบุตรนั้นนับอยู่โดยวิธีอย่างนี้ ลมอัสสาสะปัสสาสะที่กำลังผ่านออกและผ่านเข้าย่อมปรากฏ ลำดับนั้นกุลบุตรนี้ควรละวิธีนับช้าๆ คือนับอย่างวิธีคนตวงข้าวเปลือกนั้นเสีย แล้วพึงนับโดยวิธีนับเร็วๆ คือนับอย่างวิธีนายโคบาล แท้จริงนายโคบาลผู้ฉลาด เอาก้อนกรวดใส่พก มือถือเชือกและไม้ตะพดไปสู่คอกแต่เช้าตรู่ ตีโคที่หลัง แล้วนั่งอยู่บนเสาลิ่มสลัก นับแม่โคตัวมาถึงประตูแล้ว มาถึงประตูแล้ว ใส่ก้อนกรวด ลงไปว่าหนึ่ง สอง เป็นต้น ฝูงโคที่อยู่ลำบากในโอกาสที่คับแคบตลอดราตรีสามยาม เมื่อออกจากคอก เบียดเสียดกันและกันรีบออกเป็นหมู่หมู่ นายโคบาลนั้นย่อมนับอย่างรวดเร็วทีเดียวว่า สาม สี่ ห้า สิบ เป็นต้น แม้เมื่อกุลบุตรนี้นับอยู่โดยนัยก่อนอย่างว่ามาแล้วนี้ ลมอัสสาสะและปัสสาสะย่อมปรากฏสัญจรไปมาอย่างรวดเร็ว ลำดับนั้นเธอรู้อยู่ว่าลมอัสสาสะและปัสสาสะ ย่อมสัญจรไปมาอย่างรวดเร็ว แล้วไม่ถือเอาลมภายในและภายนอก พึงกำหนดเอาเฉพาะลมที่มาถึงช่องช่องเท่านั้น นับอย่างเร็วๆทีเดียวว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เพราะว่าในกรรมฐานที่เนื่องด้วยการนับ จิตย่อมมีอารมณ์เป็นหนึ่งได้ด้วยกำลังแห่งการนับเท่านั้น ดุจการหยุดเรือไว้ในกระแสน้ำเชี่ยวด้วยอำนาจที่เอาถ่อค้ำไว้ฉะนั้น เมื่อเธอนับอยู่เร็วๆอย่างนี้กรรมฐานย่อมปรากฏเป็นดุจว่าดำเนินไปไม่ขาดสาย เวลานั้นครั้นเธอรู้ว่ากรรมฐานดำเนินไปไม่ขาดสาย แล้วอย่ากำหนดลมทั้งภายในและภายนอก พึงนับเร็วๆตามนัยก่อนนั่นแล เมื่อเธอส่งจิตเข้าไปพร้อมกับลมที่เข้าไปภายใน ฐานภายในถูกลมกระทบแล้วย่อมเป็นเหมือนเต็มด้วยน้ำข้น ด้วยน้ำมันข้นฉะนั้น เมื่อนำจิตออกมาพร้อมกับลมที่ออกมาภายนอก จิตย่อมส่ายไปในอารมณ์มากหลายในภายนอก แต่ภาวนาย่อมสำเร็จแก่ผู้ตั้งสติไว้ในโอกาสที่ลมถูกต้องเจริญอยู่เท่านั้น เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวว่า อย่ากำหนดลมทั้งภายในและภายนอก พึงนับเร็วๆตามนัยก่อนนั่นแล ถามว่าจะพึงนับลมอัสสาสะและปัสสาสะนั่นนานเท่าไหร่ แก้ว่าพึงนับไปจนกว่าสติที่เว้นจากการนับจะตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ คือลมอัสสาสะและปัสสาสะ เพราะว่าการนับก็เพื่อจะตัดวิตกที่พล่านไปในภายนอก แล้วตั้งสติไว้ในอารมณ์คือลมอัสสาสะและปัสสาสะเท่านั้น พระโยคาวจรครั้นมนสิการโดยการนับอย่างนั้นแล้ว พึงมนสิการโดยการตามผูก กิริยาที่หยุดพักการนับ แล้วส่งสติไปตามอารมณ์อัสสาสะและปัสสาสะติดต่อกันไป ชื่อว่าการตามผูก ก็แลการส่งสติไปตามนั้นหาใช่ด้วยอำนาจการไปตามเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุดไม่ จริงอยู่ นาภีหรือสะดือ เป็นเบื้องต้นแห่งลมออกไปภายนอก หทัยเป็นท่ามกลาง นาสิกเป็นที่สุด ปลายนาสิกเป็นเบื้องต้นแห่งลมเข้าไปในหทัย เป็นท่ามกลาง นาภีเป็นที่สุด เมื่อพระโยคาวจรนั้นไปตามเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุดนั้น จิตที่ถึงความฟุ้งซ่านย่อมเป็นไปเพื่อความกระวนกระวาย และเพื่อความหวั่นไหว เหมือนอย่างที่ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรกล่าวไว้ว่า เมื่อพระโยคาวจรส่งสติไปตามเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุดแห่งลมหายใจเข้า กายก็ดี จิตก็ดี ย่อมมีความระส่ำระสาย หวั่นไหว และดิ้นรน เพราะจิตถึงความฟุ้งซ่านไปภายใน เมื่อพระโยคาวจรส่งสติไปตามเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุดแห่งลมหายใจออก กายก็ดี จิตก็ดี ย่อมมีความระส่ำระสาย หวั่นไหว และดิ้นรน เพราะจิตถึงความฟุ้งซ่านไปภายนอก เพราะฉะนั้นพระโยคาวจรเมื่อมนสิการโดยการตามผูก ไม่พึงมนสิการด้วยอำนาจแห่งเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด อันหนึ่งแลพึงมนสิการด้วยอำนาจการถูกต้อง และด้วยอำนาจการหยุดไว้ เพราะว่าไม่มีการมนสิการเป็นแผนกหนึ่ง ด้วยอำนาจแห่งการถูกต้องและหยุดไว้ เหมือนกับด้วยอำนาจแห่งการนับและการตามผูก แต่พระโยคาวจรเมื่อนับอยู่ในฐานที่ลมถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วนั่นแหละ ชื่อว่ามนสิการด้วยการนับและการถูกต้อง พระโยคาวจรเมื่อหยุดพักการนับ ในฐานที่ลมถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว นั้นนั่นแลใช้สติตามผูกลมอัสสาสะและปัสสาสะนั้น และตั้งจิตไว้ด้วยอำนาจอัปปนาท่านเรียกว่า มนสิการด้วยการตามผูก การถูกต้องและการหยุดไว้ ใจความนี้นั้นพึงทราบด้วยข้ออุปมาเหมือนคนง่อยและคนรักษาประตู ที่ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถา และด้วยข้ออุปมาเหมือนเลื่อย ที่ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรกล่าวไว้ในปฏิสัมภิทา บรรดาข้ออุปมาสามอย่างนั้น ข้ออุปมาเหมือนคนง่อยโล้ชิงช้ามีดังต่อไปนี้ เปรียบเหมือนคนง่อยไกวชิงช้า ให้แก่มารดาและบุตรผู้เล่นชิงช้าอยู่ แล้วนั่งอยู่ที่โคนเสาชิงช้าในที่นั้นนั่นเอง เมื่อกระดานชิงช้าไกวมาและไกวไปอยู่โดยลำดับ ย่อมเห็นที่สุดทั้งสองข้างและตรงกลาง แต่มิได้ขวนขวายเพื่อจะแลดูที่สุดทั้งสองข้างและตรงกลาง แม้ฉันใด ภิกษุนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ยืนที่ใกล้โคนเสาอันเข้าไปผูกไว้ด้วยอำนาจสติ แล้วโล้ฉิงช้าคือลมหายใจเข้าและลมหายใจออก นั่งอยู่ด้วยสติในนิมิตนั้นนั่นเอง ส่งสติไปตามเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุดแห่งลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ในฐานที่ลมถูกต้องแล้ว ซึ่งพัดผ่านมาและผ่านไปอยู่โดยลำดับ และตั้งจิตเฉยไว้ในนิมิตนั้น และไม่ขวนขวายเพื่อจะแลดูลมเหล่านั้น นี้เป็นข้ออุปมาเหมือนคนง่อย ส่วนข้ออุปมาเหมือนคนรักษาประตูมีดังต่อไปนี้ คนรักษาประตูจะไม่สอบสวนบุรุษทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกพระนครว่าท่านเป็นใครมาแต่ไหนจะไปไหน หรือว่าในมือของท่านมีอะไร ความจริงพวกมนุษย์ผู้เดินไปทั้งภายในและภายนอกพระนครเหล่านั้น ไม่ใช่หน้าที่ของคนรักษาประตูนั้น แต่เขาย่อมสอบสวนเฉพาะคนผู้มาถึงประตูแล้วมาถึงแล้วเท่านั้นแม้ฉันใด ลมที่เข้าไปข้างในและลมที่ออกไปข้างนอก ย่อมไม่เป็นหน้าที่ของภิกษุนี้ฉันนั้นเหมือนกัน แม้จะเป็นหน้าที่ก็เฉพาะแต่ลมที่มาถึงช่องแล้วถึงแล้วเท่านั้น นี้เป็นข้ออุปมาเหมือนคนรักษาประตู ส่วนข้ออุปมาเหมือนเลื่อย ควรทราบจำเดิมแต่ต้นไป สมดังคำที่ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรกล่าวไว้ว่า นิมิต ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก มิใช่เป็นอารมณ์แห่งจิตดวงเดียว และเมื่อบุคคลไม่รู้ธรรมทั้งสามประการ ย่อมไม่ได้ภาวนา นิมิต ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก มิใช่เป็นอารมณ์แห่งจิตดวงเดียว และเมื่อบุคคลผู้รู้ซึ่งธรรมสามประการย่อมได้ภาวนา ถามว่าธรรมสามประการเหล่านี้จะไม่เป็นอารมณ์แห่งจิตดวงเดียว และธรรมสามประการเหล่านี้จะไม่ปรากฏก็หามิได้ จิตจะไม่ถึงความฟุ้งซ่าน ความเพียรย่อมปรากฏ และพระโยคาวจรจะทำประโยคให้สำเร็จได้บรรลุคุณวิเศษอย่างไร แก้ว่าเปรียบเหมือนต้นไม้ที่เขาวางไว้บนภาคพื้นที่เรียบเสมอ บุรุษเอาเลื่อยเลื่อยต้นไม้นั้น สติของบุรุษย่อมปรากฏด้วยอำนาจแห่งฟันเลื่อยที่ถูกต้นไม้ และเขาย่อมไม่ได้ใฝ่ใจถึงฟันเลื่อยที่ผ่านมาหรือผ่านไป ทั้งฟันเลื่อยที่ผ่านมาหรือผ่านไปจะไม่ปรากฏก็หามิได้ ความเพียรในการตัดต้นไม้ย่อมปรากฏ และเขาย่อมให้ประโยคสำเร็จได้ นิมิตคือสติเป็นเครื่องเข้าไปผูกไว้ เปรียบเหมือนต้นไม้ที่เขาวางไว้บนภาคพื้นที่เรียบเสมอ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก เปรียบเหมือนฟันเลื่อย ภิกษุนั่นตั้งสติไว้มั่นที่ปลายจมูกหรือที่ริมฝีปาก ย่อมไม่ใฝ่ใจถึงลมหายใจเข้าและหายใจออกที่ผ่านมาหรือผ่านไป ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกที่ผ่านมาหรือผ่านไปจะไม่ปรากฏก็หามิได้ ประธานย่อมปรากฏ และภิกษุนั้นย่อมให้ประโยคสำเร็จได้ ทั้งได้บรรลุคุณพิเศษด้วย เหมือนบุรุษตั้งสติไว้ด้วยอำนาจแห่งฟันเลื่อย ซึ่งถูกที่ต้นไม้ เขาย่อมไม่ได้ใฝ่ใจถึงฟันเลื่อยที่ผ่านมาหรือผ่านไป ทั้งฟันเลื่อยที่ผ่านมาหรือผ่านไป จะไม่ปรากฏก็หามิได้ ประธานย่อมปรากฏ และเขาย่อมทำประโยคให้สำเร็จได้ฉะนั้น คำว่าประธาน ประธานเป็นไฉน กายก็ดี จิตก็ดี ของภิกษุผู้ปรารภความเพียร ย่อมควรแก่การงานนี้เป็นประธาน ประโยคเป็นไฉน ภิกษุผู้ปรารภความเพียรย่อมละอุปกิเลสได้ วิตกย่อมสงบไป นี้เป็นประโยค คุณพิเศษเป็นไฉน ภิกษุผู้ปรารภความเพียรย่อมละสังโยชน์ได้ อนุสัยย่อมหมดสิ้นไป นี้เป็นคุณพิเศษ ธรรมสามประการเหล่านี้ย่อมไม่เป็นอารมณ์แห่งจิตดวงเดียว และธรรมสามประการเหล่านี้จะไม่ปรากฏก็หามิได้ จิตย่อมไม่ถึงความฟุ้งซ่าน ประธานย่อมปรากฏ และพโยคาวจรทำให้ประโยคสำเร็จได้ ได้ทั้งบรรลุคุณพิเศษด้วย ภิกษุใดเจริญอานาปานสติให้บริบูรณ์ดี อบรมมาโดยลำดับ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้ว ภิกษุนั้นย่อมทำโลกนี้ให้สว่างได้ เหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากหมอกฉะนี้แล ข้อนี้อุปมาเหมือนเลื่อย ก็ในข้ออุปมาเหมือนเลื่อยนี้พึงทราบว่า เหตุเพียงไม่ใฝ่ใจด้วยอำนาจลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ที่ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วเท่านั้น เป็นประโยชน์แก่ภิกษุนั้น กรรมฐานนี้เมื่อภิกษุบางรูปมนสิการ นิมิตย่อมเกิดขึ้นโดยไม่ชักช้าเลย และปัฏฐนากล่าวคืออัปปนา ซึ่งประกอบด้วยองค์ฌานที่เหลือก็ย่อมสำเร็จ แต่สำหรับภิกษุบางรูปมีจำเดิมแต่เวลามนสิการด้วยอำนาจการนับนั่นแล คือตั้งแต่เวลาทำไว้ในใจด้วยอำนาจการนับ เมื่อความกระวนกระวายทางกายสงบไป ด้วยอำนาจลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ที่หยาบดับไปโดยลำดับ กายก็ดี จิตก็ดี ย่อมเป็นของเบา ร่างกายย่อมเป็นดุจถึงอาการลอยขึ้นไปในอากาศ เหมือนภิกษุผู้มีกายกระสับกระส่าย เมื่อนั่งบนเตียงหรือตั่ง เตียงและตั่งย่อมโอนเอนคดงอไป เครื่องปูลาดย่อมย่นเป็นเกลียว แต่เมื่อเธอมีกายไม่กระสับกระส่ายนั่งลง เตียงและตั่งย่อมไม่โอนเอนไม่คดงอ เครื่องปูลาดก็ไม่ย่นเป็นเกลียว เตียงตั่งเป็นเหมือนเต็มด้วยปุยนุ่น เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่ากายไม่กระสับกระส่าย ย่อมเป็นของเบาฉะนั้น เมื่อลมอัสสาสะและปัสสาสะที่หยาบดับไปแล้ว จิตของภิกษุนั้นมีนิมิต คือลมอัสสาสะและปัสสาสะที่ละเอียดเป็นอารมณ์ย่อมเป็นไป แม้เมื่อจิตดวงนั้นดับไปแล้ว จิตดวงต่อต่อไป ซึ่งมีอารมณ์คือนิมิตที่ละเอียด จนละเอียดกว่าจิตนั้นย่อมเป็นไปนั่นเทียว ถามว่าจิตดวงต่อต่อไปเป็นไปอย่างไร แก้ว่าเปรียบเหมือนบุรุษ พึงเอาซี่เหล็กท่อนใหญ่ ตีกังสดาลด้วยการตีเพียงครั้งเดียว เสียงดังพึงเกิดขึ้น จิตของบุรุษนั้นซึ่งมีเสียงดังหยาบเป็นอารมณ์พึงเป็นไป เมื่อเสียงดังดับไปต่อจากนั้นภายหลัง จิตซึ่งมีเสียงละเอียดเป็นอารมณ์พึงเป็นไป แม้เมื่อจิตซึ่งมีนิมิต คือเสียงละเอียดเป็นอารมณ์นั้นดับไปแล้ว จิตดวงต่อต่อไปซึ่งมีอารมณ์คือนิมิตที่ละเอียดจนละเอียดกว่าจิต ซึ่งมีนิมิต คือเสียงละเอียดเป็นอารมณ์นั้น ย่อมเป็นไปทีเดียวฉันใด จิตซึ่งมีนิมิตคือลมอัสสาสะและปัสสาสะเป็นอารมณ์นั้น บัณฑิตพึงทราบว่าย่อมเป็นไปฉันนั้น แม้ข้อนี้สมจริงดังคำที่พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร กล่าวไว้ว่าเปรียบเหมือนบุคคลตีกังสดาลดังนี้เป็นต้น ควรให้พิสดาร เหมือนอย่างว่ากรรมฐานเหล่าอื่นย่อมปรากฏชัดในชั้นสูงๆขึ้นไปฉันใด อานาปานสติกรรมฐานนี้จะเป็นฉันนั้นก็หาไม่ได้ แต่อานาปานสติกรรมฐานนี้เมื่อภิกษุเจริญเจริญในชั้นสูงขึ้นไป ย่อมถึงความเป็นของละเอียด คือจะไม่ถึงความแม้ความปรากฏ ก็เมื่อกรรมฐานนั้นไม่ปรากฏอยู่อย่างนั้น ภิกษุนั้นไม่ควรลุกขึ้นจากอาสนะ ตบท่อนหนังไปเสีย ไม่ควรลุกขึ้นโดยคิดว่าจะพึงทำอย่างไร เราจะถามพระอาจารย์ หรือว่าบัดนี้กรรมฐานของเราเสื่อมแล้ว จริงอยู่เมื่อเธอให้อิริยาบถกำเริบเดินไป กรรมฐานย่อมปรากฏเป็นของใหม่ๆเรื่อยไป เพราะเหตุนั้นควรนั่งอยู่ตามเดิมนั่นแหละ นำกรรมฐานมาจากที่ถูกต้องตามปกติ ในอธิการว่าด้วยอานาปานสติกรรมฐานนั้นมีอุบายเป็นเครื่องนำมาดังต่อไปนี้ จริงอยู่ภิกษุนั้นรู้ว่ากรรมฐานไม่ปรากฏ ควรพิจารณาสำเนียกอย่างนี้ว่า ชื่อว่าลมหายใจเข้าและหายใจออกนี้มีอยู่ในที่ไหน ไม่มีในที่ไหน ของใครมีของใครไม่มี ภายหลังเมื่อภิกษุนั้นพิจารณาดูอยู่อย่างนี้ก็รู้ได้ว่า ลมหายใจเข้าและหายใจออกนี้ ของทารกผู้อยู่ภายในท้องของมารดาไม่มี พวกชนผู้ดำน้ำก็ไม่มี พวกอสัญญีสัตว์ คนตายแล้ว ผู้เข้าจตุตถฌาน ท่านผู้พร้อมเพรียงด้วยรูปภพและอรูปภพ ท่านผู้เข้านิโรธก็ไม่มีเหมือนกัน แล้วพึงตักเตือนตนด้วยตนเองอย่างนี้ว่า แน่บัณฑิต ตัวเธอไม่ใช่ผู้อยู่ในท้องของมารดา ไม่ใช่ผู้ดำน้ำ ไม่ใช่เป็นอสัญญีสัตว์ ไม่ใช่คนตาย ไม่ใช่ผู้เข้าจตุตถฌาน ไม่ใช่ผู้พร้อมเพรียงด้วยรูปภพและอรูปภพ ไม่ใช่ผู้เข้านิโรธมิใช่หรือ ตัวเธอยังมีลมหายใจเข้าและหายใจออกอยู่แท้ๆ แต่ตัวเธอก็ไม่สามารถจะกำหนดได้ เพราะยังมีปัญญาอ่อน ภายหลังเธอนั่นควรตั้งจิตไว้ด้วยอำนาจที่ลมถูกต้องโดยปกตินั่นเอง ให้มนสิการเป็นไป จริงอยู่ลมหายใจเข้าและหายใจออกนี้กระทบโครงจมูกของผู้มีจมูกยาวผ่านไป กระทบริมฝีปากข้างบนของผู้มีจมูกสั้นผ่านไป เพราะฉะนั้นเธอนั่นจึงควรตั้งนิมิตไว้ว่า ลมหายใจเข้าและหายใจออกย่อมกระทบฐานชื่อนี้ ความจริงพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่กล่าวการเจริญอานาปานสติ แก่ภิกษุผู้หลงลืมสติไม่รู้สึกตัวอยู่ จริงอยู่กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมสำเร็จแก่ผู้มีสติ มีความรู้ตัวเท่านั้นแม้ก็จริง ถึงกระนั้นกรรมฐานอย่างอื่นนอกจากอานาปานสติกรรมฐานนี้ ย่อมปรากฏได้แก่ผู้มีมนสิการอยู่ แต่อานาปานสติกรรมฐานนี้เป็นภาระหนัก จึงสำเร็จได้ยาก ทั้งเป็นภูมิแห่งมนสิการของมหาบุรุษทั้งหลายคือ พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพุทธบุตรเท่านั้น มิใช่เป็นกรรมฐานต่ำต้อย ทั้งมิได้เป็นกรรมฐานที่สัตว์ผู้ต่ำต้อยซ่องเสพ เป็นกรรมฐานสงบและละเอียด โดยประการที่มหาบุรุษทั้งหลายย่อมทำไว้ในใจ เพราะฉะนั้นในอานาปานสติกรรมฐานนี้จำต้องปรารถนาสติและปัญญาอันมีกำลัง เหมือนอย่างว่าในเวลาชุนผ้าสาดกเนื้อเกลี้ยง แม้เข็มก็จำต้องปรารถนาอย่างเล็ก แม้ด้ายซึ่งร้อยในบ่วงเข็ม ก็จำต้องปรารถนาเส้นละเอียดกว่านั้นฉันใด ในเวลาเจริญกรรมฐานนี้ซึ่งเป็นเช่นกับผ้าสาดกเนื้อเกลี้ยงก็ฉันนั้นเหมือนกัน สติมีส่วนเปรียบด้วยเข็มก็ดี ปัญญาที่สัมปยุตด้วยสตินั้นมีส่วนเปรียบด้วยด้ายร้อยบ่วงเข็มก็ดี จำต้องปรารถนาให้มีกำลัง ก็แลภิกษุผู้ประกอบด้วยสติและปัญญานั้นแล้ว ไม่จำต้องแสวงหาลมหายใจเข้าและหายใจออกนั้น นอกจากโอกาสที่ลมถูกต้องโดยปกติ เปรียบเหมือนชาวนาไถนาแล้วปล่อยพวกโคถึก ให้บ่ายหน้าไปสู่ที่หากินแล้วพึงนั่ง พักที่ร่มไม้ คราวนั้นพวกโคถึกเหล่านั้นของเขาก็เข้าดงไปโดยเร็ว ชาวนาผู้ฉลาดประสงค์จะจับโคถึกเหล่านั้นมาเทียมไถอีก จะไม่เดินตามรอยเท้าโคถึกเหล่านั้นเข้าไปยังดง โดยที่แท้เขาจะถือเอาเชือกและประตักเดินตรงไปยังท่าน้ำซึ่งโคถึกเหล่านั้นลงทีเดียว นั่งหรือนอนคอยอยู่ เวลานั้นเขาได้เห็นโคเหล่านั้นซึ่งเที่ยวไปสิ้นทั้งวัน แล้วลงไปสู่ท่าน้ำดื่ม อาบและกินน้ำแล้วขึ้นมายืนอยู่ จึงเอาเชือกผูกแล้วเอาประตักทิ่มแทง นำไปเทียมไถทำการงานอีกฉันใด ภิกษุนั้นก็ฉันนั้นเหมือนกัน ไม่จำต้องแสวงหาลมหายใจเข้าและหายใจออก นอกจากโอกาสที่ลมถูกต้องโดยปกติ แต่พึงถือเอาเชือกคือสติและประตักคือปัญญาแล้ว ตั้งจิตไว้ในโอกาสที่ลมถูกต้องโดยปกติ ยังมนสิการให้เป็นไป เพราะว่าเมื่อเธอมนสิการอยู่อย่างนั้น ต่อการไม่นานเลย ลมหายใจเข้าและหายใจออกนั้น จะปรากฏดุจพวกโคปรากฏที่ท่าลงดื่มน้ำฉะนั้น ในลำดับนั้นเธอพึงเอาเชือกคือสติผูกประกอบไว้ในที่นั้นนั่นแหละ แล้วแทงด้วยประตักคือปัญญาตามประกอบกรรมฐานอีก เมื่อเธอหมั่นประกอบอยู่อย่างนั้น ต่อการไม่นานเลยนิมิตจะปรากฏ อาจารย์บางพวกกล่าวว่าก็นิมิตนั้นย่อมไม่เป็นเช่นเดียวกัน แก่พระโยคาวจรทุกรูป อันหนึ่งแลนิมิตนั้นย่อมปรากฏแก่พระโยคาวจรบางรูป ดุจปุยนุ่น ดุจปุยฝ้าย และดุจสายลม ให้เกิดสุขสัมผัส ส่วนวินิจฉัยในอรรถกถามีดังต่อไปนี้ จริงอยู่นิมิตนี้ย่อมปรากฏแก่พระโยคาวจรบางรูป ดุจดวงดาว ดุจพวงแก้วมณี และดุจพวงแก้วมุกดา บางรูปปรากฏเป็นของมีสัมผัสหยาบ ดุจเมล็ดฝ้าย และดุจเสี้ยนไม้แก่น บางรูปปรากฏเป็นดุจสายสังวาลที่ยาว ดุจพวงแห่งดอกคำ และดุจเปลวควันไฟ บางรูปดุจใยแมลงมุมที่กว้าง ดุจช่อกลีบเมฆ ดุจดอกประทุม ดุจล้อรถ ดุจมณฑลพระจันทร์ และดุจมณฑลพระอาทิตย์ฉะนั้น ก็แลกรรมฐานนี้นั้นเป็นอันเดียวกันแท้ๆ แต่ปรากฏโดยความต่างกัน เพราะมีสัญญาต่างกัน เหมือนบรรดาภิกษุหลายรูปด้วยกัน นั่งสาธยายพระสูตรอยู่ เมื่อภิกษุรูปหนึ่งพูดว่า พระสูตรนี้ย่อมปรากฏแก่พวกท่านเป็นเช่นไร รูปหนึ่งพูดว่าย่อมปรากฏแก่ผม เป็นเหมือนแม่น้ำไหลตกจากภูเขาใหญ่ อีกรูปหนึ่งพูดว่าย่อมปรากฏแก่ผม เหมือน เป็นเหมือนลุกขชาติที่เพียบพร้อมด้วยภาระคือดอกไม้ ซึ่งมีร่มเงาเย็นสมบูรณ์ด้วยกิ่ง จริงอยู่ พระสูตรของเธอเหล่านั้นก็เป็นสูตรเดียวกันนั่นเอง แต่ปรากฏโดยความเป็นของต่างกัน เพราะมีสัญญาต่างกันฉะนั้น ความจริงกรรมฐานนี้เกิดแต่สัญญา มีสัญญาเป็นต้นเหตุ มีสัญญาเป็นแดนเกิด เพราะฉะนั้นพึงทราบว่าย่อมปรากฏโดยความต่างกัน เพราะมีสัญญาต่างกัน ก็บรรดาลมหายใจเข้า หายใจออก และนิมิตนี้ จิตที่มีลมหายใจเข้าเป็นอารมณ์ ก็อีกอย่างหนึ่ง ก็อย่างหนึ่งต่างหาก จิตที่มีลมหายใจออกเป็นอารมณ์ก็อย่างหนึ่ง จิตที่มีนิมิตเป็นอารมณ์ก็อย่างหนึ่ง จริงอยู่กรรมฐานของภิกษุผู้ไม่มีธรรมสามอย่างนี้ย่อมไม่ถึงอัปปนา ไม่ถึงอุปจาระ ส่วนกรรมฐานของภิกษุผู้มีธรรมสามอย่างนี้ย่อมถึงอัปปนาและอุปจาระด้วย สมจริงดังคำที่ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรกล่าวไว้ว่า นิมิต ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก มิใช่เป็นอารมณ์แห่งจิตดวงเดียว และเมื่อภิกษุผู้ไม่รู้ธรรมสามประการย่อมไม่ได้ภาวนา นิมิต ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก มิใช่เป็นอารมณ์แห่งจิตดวงเดียว และเมื่อภิกษุรู้ซึ่งธรรมสามประการย่อมได้ภาวนา